ห้างโรบินสันในเครือเซ็นทรัลรีเทลเปิดฉากค้าปลีกปี 68 ประเดิมรุกกลยุทธ์ SEASONAL Marketing จัดแคมเปญใหญ่ต้อนรับเทศกาลตรุษจีน โรบินสัน Happy Chinese New Year 2025 มิติหุ้นห้างโรบินสันในเครือเซ็นทรัลรีเทลเปิดฉากค้าปลีกปี 68 ประเดิมรุกกลยุทธ์ SEASONAL Marketing จัดแคมเปญใหญ่ต้อนรับเทศกาลตรุษจีน โรบินสัน Happy Chinese New Year 2025 เริ่มต้นช็อปปีใหม่ที่โรบินสันเสิร์ฟความคุ้มค่าขานรับ Easy ERECEIPT และประสบการณ์มงคลแก่ครอบครัวทั่วไทย ห้างโรบินสันในเครือเซ็นทรัลรีเทลเปิดแคมเปญใหญ่ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนปี 68 โรบินสัน Happy Chinese New Year 2025 โรบินสัน Happy Chinese New Year 2025 เริ่มต้นช็อปปีใหม่ที่โรบินสัน ตั้งแต่วันที่ 7 มกราคม 68 ถึงวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 68 ที่ห้างโรบินสัน ยกเว้นสาขาจังซีลอนป่าตอง รวมทั้งหลากหลายช่องทางการช้อปปิ้งสุดสะดวกของห้าง เริ่มต้นความพิเศษด้วยการจับมือ artist ชื่อดัง NEWYEAR หรือนิวเยียปภากรศรีกัลยกร ร่วมสร้าง character ครอบครัวสุขสันต์และไอคอนมงคลสุดที่ไว้ภายใต้คอนเซปต์ เริ่มต้นช็อปปีใหม่ที่โรบินสัน เพื่อสื่อถึงความสุขและความมงคลที่ปรากฏในสื่อประชาสัมพันธ์ทั้งออฟไลน์และออนไลน์ รวมทั้ง limited item ไม่ว่าจะเป็นซองอั่งเปา gift card และของพรีเมียมสุดพิเศษที่มีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใครสร้างสีสันช่วงตรุษจีนแก่ครอบครัวทั่วประเทศ พร้อมตอกย้ำการเป็น destination แห่งความคุ้มค่า จับมือพันธมิตรอาทิ บัตรเครดิตเซ็นทรัลเดอะวัน สายการบินนกแอร์ ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต โรงภาพยนตร์ SF Cinema ร้านทองออโรรา และอื่นๆ มอบดีลสุดพิเศษผ่านอั่งเปาแพ็คสุดคุ้ม รับคูปองส่วนลดและเครดิตเงินคืนรวมสูงสุด 6,500 บาท สุดยอดนักช็อปรับรางวัลพิเศษทองคำและบัตรของขวัญรวมมูลค่ากว่า 500,000 บาท รวมทั้งร่วมไหว้พระเสริมมงคลรับปีมะเส็งแบบ Exclusive Trip กับอาจารย์คฑาชินบัญชรและอื่นๆ อีกมากมาย นอกจากนี้ห้างโรบินสันยังขานรับมาตรการ Easy ERECEIPT สำหรับลดหย่อนภาษีปี 68 พร้อมรับโปรโมชั่น พิเศษเพิ่มเติมรับคูปองส่วนลดสูงสุด 4,000 บาท เมื่อช็อปตามเงื่อนไขที่กำหนด อีกทั้งยังเสิร์ฟประสบการณ์มงคลกับไอเทมเสริมดวงในทุกกลุ่มสินค้าบรรยากาศการตกแต่งห้างและกิจกรรมเสริมเฮงในห้างและออนไลน์มากมาย คาดดันยอดแคมเปญเพิ่มขึ้นราว 20%เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา นางณัฐธีราบุญศรีประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลในเครือเซ็นทรัลรีเทลกล่าวว่า ภาพรวมธุรกิจของห้างโรบินสันในช่วงปลายปี 67 โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ที่ผ่านมาถือได้ว่ามีmovement ของการจับจ่ายที่ค่อนข้างน่าพอใจ โดยเราคาดการณ์ว่าน่าจะมี สัญญาณที่ดีอย่างต่อเนื่องในช่วงไตรมาสแรกของปีที่มีหลากหลายเทศกาลสำคัญเป็นปัจจัยกระตุ้นการจับจ่าย โดยเฉพาะเทศกาลตรุษจีนที่ใกล้จะมาถึงที่คนไทยเชื้อสายจีนมักจะมีการเลือกสรรของขวัญของกำนัลรวมทั้งไอเทมใหม่ๆเพื่อเสริมดวงเสริมสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นตามหลักความเชื่อของคนจีนกันอย่างคึกคัก ด้วยเหตุนี้ห้างโรบินสันจึงเดินหน้ากลยุทธ์ Seasonal Marketing เปิดแคมเปญใหญ่ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนปี 68 ในชื่อโรบินสัน Happy Chinese New Year 2025 เริ่มต้นช็อปปีใหม่ที่โรบินสัน ซึ่งครั้งนี้เรามาพร้อมความพิเศษหลากหลายรูปแบบเพื่อเป็น destination ที่สร้างความสุขในทุกๆวันของชีวิตครอบครัวทั่วไทย โดยมีไฮไลท์อย่างการจับมือ artist ดังอย่าง NEWYEAR หรือนิวเยียร์ปภากรศรีกัลยกร ที่มาร่วมสร้าง character ครอบครัวสุขสันต์และไอคอนมงคลน่ารักรักภายใต้คอนเซปต์เริ่มต้นช็อปปีใหม่ที่โรบินสัน เพื่อสื่อถึงความสุขและความเป็นสิริมงคล ซึ่งจะปรากฏในสื่อประชาสัมพันธ์ทั้งสื่อภายในห้าง และ Out of Home รวมทั้งสื่อออนไลน์ในแพลตฟอร์มต่างไมยมกและที่สำคัญคือการปรากฏบนไอเทม limited ไม่ว่าจะเป็นซองอั่งเปา gift card และของพรีเมียมสุดพิเศษที่มีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใคร ซึ่งเรามั่นใจว่าจะเป็นประสบการณ์มงคลที่น่าประทับใจและสามารถตอบโจทย์ทุก generation ของครอบครัวทั่วไทยได้อย่างแน่นอน อีกทั้งเรายังเดินหน้าขานรับมาตรการ Easy e-Receipt ของภาครัฐสำหรับลดหย่อนภา